สวัสดีครับพบกับโครงการเฮือนทรัพย์ศิริอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวบ้านครับซึ่งอยู่บริเวณตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ ด้วยพื้นที่นะครับใหญ่มากๆเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับพื้นที่ใหญ่มากพื้นที่หนึ่งงานนะครับคือกว้างใหญ่มากๆซึ่งทรงบ้านก็จะเหมือนบริเวณสันต้นเปาเหมือนคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะบ้านแล้วก็การวางแบบแปลนเป็นยังไงนะครับด้านหน้านะครับประตูทางเข้าคือกว้างมากๆแล้วก็บริเวณ บริเวณสนามหน้าบ้านหรือว่าพื้นที่หน้าบ้านใช้สอยนะครับคือเยอะมากนะครับจากตัวรั้วถึงบริเวณหน้าบ้านคือมี พื้นที่เยอะจริงๆนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็คือย้ำอีกทีคือหนึ่งงานนะครับในราคาที่ถูกมากๆนะครับทุกคน แต่เราต้องรีบมารีวิวนะครับเพราะว่าบ้านเขาแบบเสร็จเร็วมากๆคือแบบยังไม่ทันเสร็จก็คือมีลูกค้าจองกันเยอะมากแล้วทำขึ้นไม่ทันจริงๆครับยังไงก็ต้องรีบมาจองใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับในช่องทางทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะครับ
พื้นที่หน้าบ้านนะครับคือกว้างมากๆก่อนที่จะเดินเข้าไปประตูบ้านนี่คือเห็นว่าเป็นสนามหญ้าสวนหย่อมหรือว่าทำเป็นสระว่ายน้ำหรือพื้นที่ส่วนตัวได้เลยพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องโถงขนาดใหญ่ครับความสูงจากเพดานนะครับประมาณ ห้าถึงหก เมตรเลยเป็นห้องรับแขกที่ใหญ่มากๆนะครับคุ้มมากๆในราคาที่ถูกมากๆด้วยบ้านหลังนี้ก็คืออยู่ได้แบบครอบครัวใหญ่มีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนั่นเองครับทุกคน สำหรับใครที่จองตอนนี้นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยแถมแอร์เครื่องทำน้ำเตาแก๊สพร้อมที่ดูดควันเก็บน้ำหนึ่งร้อยลิตรปั๊มน้ำอัตโนมัติซิงค์อ่างล้างจานมิเตอร์ไฟฟ้ามิเตอร์ประปาสนามหญ้ารอบบ้านบริการยื่นสินเชื่อจนกว่าจะอนุมัติดำเนินเรื่องเอกสารการกู้ฟรีครับหากใครสนใจก็รีบเข้ามาดูกันได้เลยนะครับตอนนี้ยังว่างอยู่นะมีเพียงแค่สามหลังเท่านั้นเองเราพาชมบ้านฟรีเข้ามาดูได้ฟรีเลยครับทุกคน
มันทะลุอ่าทะลุไม่มันมันทะลุกันได้อ๋อแต่ต่อไปอยู่
อันนี้ก็จะเป็นแบบแปลนของตัวบ้านนะครับมีลักษณะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำและบ้านตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดโครงการต่อๆไปและรีวิวบ้านเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คือดีอ่ะ Open House เฮือนทรัพย์สิริ